กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ สบายดี เอฟ ซี บ่าวกัปตันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หืม มื้อนี้บ่าวกัปตันก็ออกมาหน้าหมู่อีกแล้วพี่น้องหน้าบ่าวถัดเนาะเสียถัด กับจานโลเพิ่น มื้อนี้กำลังเตรียมการสอนเนาะพี่น้องกุ้งซิวเพิ่นว่า จัดเมนูอีกแล้วมื้อนี้ จัดเมนูเด็ดพี่น้องเอ้ย
กุ้งเต้น
อืม
โคโยตี้วะ
จัดเมนูเด็ดกุ้งเต้นเพิ่นว่า เฮ้ยไปเอาถังได้ไหมขัน มา
โอ้
เอามายัง
โคโยตี้ โอ้เห็นอะไรนี่
แย้งใหญ่อะลี่เนาะเป็นโต้งอยู่ ดึงขึ้นแน่
นี่กัน ยืมมาผู้เจ้าเขาจะลืม
<laughs> คันว่าแฮน แฮเองกะจนบ่ได้เอาเมื่อเลยแฮน่ะกะถิ่มเลย
ห่วยมันได้ปลาจากโตนี่นะเฮ้ย
ผู้ปลาอุ้ยอู้
อืมหืมหืมเอ้า
เอาแล้วเลย
เอาเลยเอาเลย
อุ้ย
เอ้า
เออ
<laughs> มันเห็นเห็น
อยากตาย
ปลาขอเฮ้ยตุกใหญ่หนึ่งเออ
ปลาคอ
มันเนี่ยประกับไปตื้อ
ปลาขอตุกใหญ่หนึ่ง
มันบ่ได้ได้ได้นี่นะ
อิหยังดำๆเฮ้ยละหวกเขียดกะขากบ่
เราขวดจังได้อย่างไรขี่ไม่ต้อง
มันที่แห่
อืม
ที่ไปตองมาอะไรนะ
ไม่ได้มีเลยนะ
จัดไปจ้าพี่น้อง
ให้เราเก็บมาแล้วกันเนี่ย
ดึกลงดึกลงกันมันสิตายก่อน
เฮ็ดบ้านใหญ่สองโต๊ะเลยมัน
มันซ้ายกุ้งนะ
ยักษ์นี่วะยันลูกประมาณ
ภูเขาอยู่
โอ้โหมันมือเปื้อน
ไปกินกับสิป้อนให้
บุ
ป้าตัว
ย บอกกัปตันสิบอกเลยเนาะป้า
เฮ้ย มึงให้ผู้สาวกูป้อนมึงเตรียมลงน้องเลยเด้อ มึงเตรียมลงน้องเลยมึงเตรียมลงน้องเลย
เออ
ปาโตผู้สาวกูอ่อยหมูกูแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อเด้อ
อ๋อเราหิวเขา
อืม
มามา
โอ้ยผู้สาวข่อยอ่อยหมูข่อยละบาทนี่
หากุ้งกินบ้าง
ตายตายพี่น้อง
แม่น้องลิง โอ้ย
ตายมึงสิกลับบ้านบ่ได้แท้ๆ เออ
อือหือ
สบายดีตอนค่ำๆมืดๆเนาะพี่น้องเนาะ เปิดแฟลชก่อน อืม
งานสิเปิดแต่เฮิงเพิ่นกุ้ง
แซ่บนะ แม่น้องลิงป้อนแซ่บ
เฮ้ยไหน เห็นบ่เฮ้ย
เห็นเห็น ดึกลงปลาหน่อยนะ
โอ้ย กุ้งเต้นโอ้ยไปเก็บเอาในแหงมืดแหงค่ำได้นี่เฮ้ย
เดี๋ยวว่าเธอจะซั่วอ่อนซั่วไก่กินเถอะวะ
ไผ ไผสัวไก่นะ
เฮ้ยไก่แม่แขกนะซั่วไปยัง
แขกตัวไหน
มันบอกกัด
โอ้ยนี่นี่นี่เอาลงเลยนี่
แขกบกัดบ่
เตะกันน้อยมือมันบอกกัด
กะ อืมกัดจน ไก่น้อยเต้นดงดง
นี่นะไอ้ทัดเอาลงมานี่เดี๋ยวมันตาย
มันตีฉันงอน สื่อแล้ว
เสียต้องแสดมายังวะ
บักกีกับปู
<laughs>
มือกูว่าครับมือที่อยู่ไกลมึงกู
ไก่เธอนะ
โอ้
โอ้มีแห้ง
อืม
ยสันว่ากุ้งเต้น
เลยเนาะ
ได้จักตัวแหละมาเบิ่งดูนะ
นี่ก็บ่ได้เบิดอย่างเงินกับเรียนกับมึงกับบ่
<laughs> ง่ายตีไก่หมูกันเนาะมันก็บ่ได้แล้ว
โอ้ยได้กินข้าวคำหนึ่งเพราะมันมีแห้งหน่อยหิวข้าวที่ไหนตาย
อืม
ไปลงมาแต่เซโน่เลย
อ้าวอ้าวกินนั่นก็ดีของใจ
บอก
ฮะ
เลยไทย
มาแต่บ้านผู้สาวผู้สาวเก่าเขาเอิ้นว่าเมีย
เออ แจ๋ว
ว่าเรื่องเมียว่าเรื่องผู้สาวสิบ่เอาหดกุ้งน้อยแล้วพูดไปแล้ว บ่เก็บหดกุ้งบัดนี้
พอบ่เว้ย พอแล้ว
สอนจักเทื่ออะไรจังพ่อนะ
บ่อันเก็บนี่มันพอแล้ว
เออ
มันน้อยบ่
เราก็สิเมื่อแต่ง
มือนะคือถือปลานิ่นลายแทนเนาะถัด ปลานิ่นก็ถือมีแต่ตัวใหญ่ๆสอนมือนั่นนะ
พอ พอบ่เรื่องนี้ได้นี่เฮาคันพอเฮาสิเมื่อ
ตึกแฮมึงรู้จักบาท
พ่อเนี่ยเด้คน เป็นกองห้อย น้ำกินไอ้เงี้ย
อ่ะมันบ่ได้เห็นได้ซะ เห็นแต่สัวไก่บักทัดนั่นแหล้ว
ลองมึงดูจักบาท
เออแต่เก่ามันคือถือปลานิ่นวะ
กุ้งนี่มันต้องแข่งผู้เดียว
เอาวางกลางมึงดูเลยจักบาทนี่
บ่ได้มาเคยส่งมันทิ้งมาเตือน
อืม
แม่น มือนี้โอ้
แต่เก่าน้องนี่เฮาคันเฮามา
เออมือนี้ข้าพเจ้าอันนั้นเด้อข้าพเจ้าอยู่ละล่ามือนี้ ลืมไปเลยได้นี่
อยู่มาล่ามาต้องสั่น
เอ
โมง้
ย
หกโมงเป็นแปดนาทีเลย
อ้าวคือว่าบ่ได้มาเธอยังจะมาไหว้พระอยู่
อืมหนาวันนี้คือใหญ่แท้
สบายดีสบายดี เฮามานั่งถามหมูเฮาก็หวานไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เมื่อ
นั่งครับ
คือสิซื้อดอก
อันนั้นเด้อ
มานั่งถามหมูกับหวานกันก่อนแต่ว่าเฮา
ตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง
เห็นใจ เห็นใจผู้เฮาบ่มีคู่เด้อ
ผู้หนึ่งไปใส่กัดผู้หนึ่งเขาว่าไปหาหนูใหญ่เขาว่า
<laughs>
<laughs> ไปไปหาหนูเฮ้ย
แล้วไปหาไปแล้วไปหาหนู
บ่ได้ไปหาหนูได้หาหนู
ไปหา
แซ่บบ่
เฮ้ยหนูท้องลายบ่ได้ไปหาไปหาแต่หนูผูก อืม มื้อน่ะไปหาหนูผูกได้สองตัวพี่น้อง
คล้องให้ซุเพิ่นไปแจ้งอยู่เพิ่นยังโง่มา
อืม อืม
โง่มาเฮ็ดหยัง
ไปเลยแม่ย่างไปนำเขาน่ะปะ ถือถังผูไปหลัดเขาอยู่ผู้ใดเขาบ่ได้โง่มากได้น่ะ
ไปไฟก่อนเลย
เนาะย่างไป เดี๋ยวย่างซ่าๆตีละ ย่างซ่าๆตีละ
เดี๋ยวใส่กุ้งพี่น้อง ให้เบิ่งบ่ได้
อืม
คือบัวหดสวน เอาละงูมา เออมันก็บ่ได้เลิกเนาะวางกลางนี่
อ่า
ปลามันอยู่ในหัวหินเนี่ย แล้วมือหนาสิซอยเนี่ยมาลอง
แม่น้องลิงกะ ปิดห่านเนาะพี่น้องเนาะกัปตันกะซอยปิดซอยเปิด ทูให้เพิ่น
เมื่อเช้านี่ก็ถู
อืมมื้อเช้านี่ก็ทูห่านให้เพิ่น
ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องห่านไผกับผู้นั้นแล้วถู อืม ห่านเจ้ากับเจ้าถู
หรือว่าปลานิลตอนค่ำมันจังสิถือบ่จัก
โอ้ย มืออื่นจะมาแก้มือกันเลยสองคนน่ะลงมา
เอ้ยบ่ได้บ่ได้ตอนนี้ ตอนนี้บ่ได้เด้อตอนนี้เด้อ
เอาแล้วนี่ครับมือเลยซื้อฟ้าน ฟ้านกระสร้างมาจะหาสิบโลมาลงแล้วมาสอน
<laughs> ไปสอนเอาอยู่อ้างเขาบ่ดีก็ว่า
เออ ขึ้นขึ้นตรงๆนี่ยังมียังยุบหันเขาไปขึ้นเลยขึ้นนี่
มันคิดฮอดเด้ คิดฮอดเจ้าเด้
คือ
บ่ได้คือ
เขาก็ว่าอยากห้าได้ยินสอนอยู่
สิคือ
ผู้สาวบ่ตอบแชตบ่ อือหือ ผู้สาว
สาวใส่บ่ตอบแชท
บ่เฮ้ยอกหักบ่อกหัก
อกหักได้
อกหักแล้วบ่บอกอังบอกบ่ได้บ่
จังใด บ่เอ้ยรุ่นนี้จะไปอกหักจักเทื่อ
ยันว่าอกหักจากผู้สาว สำน้อย
อืมตะเวนกำลังตกพี่น้อง ตะเวนกำลังตก สถานมันเห็นยัง
แชตหาแล้วก็ยังบ่ตอบซ้ำนะ
มันคือมั่วแต่วะ
โอ้พ่อกันที่บ้าน มันลงไปอยู่กลางเนาะ
มันลงอยู่กลางเบิด จำพ่อ
โอ้ย
ยังอีแหละ
ปาตุ แหงคำแหงดิน
ตอนนั้นกับตายังงงอยู่ปลาเป็นไงวะ เมื่อน่ะใครเอามาสอนกับตาปลาตาย ท้องก็ยังนู่นนี่ลงมานี่คือโอ้หมอนี่ เออหมอพองมันหลังนู่น
พี่มาขึ้นพี่เฮ้ย มองเก้าพี่
ไปเก็บได้ได้มันสั่นก็ดอก
เดี๋ยวขึ้นไปนางยางไปขาบไหมผู้ ผู้พุ่งผู้ ผู้สาวใส่อิวลอยพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่มาอ้อยหมูข่อยอุ้ย
ห่วงมันมินหันมึงเดี๋ยวนี้ ท่านมันบ่ตายได้คันมันบ่มินหันมึง
เฮ้ย ผู้ใดแนมแอลผู้สาวผู้จกตากบอดด้วยมือแรง <laughs> อุ้ยนานกูว่าแล้วคำนะทึก
เออใครแต่ถ่วงได้เนาะน้องสุจัน
อืม
น้องข่อยก็มาถ่วงอันนี้แล้ว
โอ้ยคือเก่าแหละ น่ะเห็นบ่
ท่วงก็อยากพิษอยู่ได้นี่ก็ดิ
อืม อืม
สอนกลางถือเลยว่ะ
มันลงเลิกเนาะมันค่ำ
เก็บเก็บเก็บ
มันลงอยู่บนโงนหินอยู่นะ
อืม จอนดีแข่งถืออีกบัดนี้รอมกลาง
บุยมันหยั่วลง
บ่ถืออีหลีเฮ้ย
เอาอันไหน
ลงกลางวางกลางหน่อยจังจะ
อืม คันสั่นบ่พอกิน
เอาลงรถนะพี่ ลงพี่ลงพี่
เออ
ลงบ่มันสิได้
เสียทัดว่ะ
นี่นะ
หาปล่อยเด็ดขาดพุ่นวะ
เนี่ยนะ ก็ใหญ่น้องนะ
น้องจะบ่มีบุญ
เออคือบ่ไปสอนน้องน่ะซะเฮ้ยเพื่อน เอาปลานิลน่ะ
โอ้ยสามตัววงใดนี่แล้ว
ฮะ
สามตัววงใดนี่
เอาบ่มีติ บ่มีปลานิลติ
ปลาปลานิลมันไป นะมันพายขั้นขาดคน
อืม คันขาดได้ได้น้อง
ปลานิลกลางนะเรียกปลานิล
น้องตกโลกอยู่
ออกลูกว่าสาร
น้องตัวไหน
น้องตัวนั้นเด้น้องน้อยน่ะ สอนก็เต็มแยงหมดแล้ว
มีแต่ปลาตะเพียนใหญ่น้องนั่นน่ะ
ปล่อยมันในที่ตัวนั้นมันใดน้อยๆนี่นะกะ
เดี๋ยวนี่ตัวนี้ก็ปล่อยนี่
เอามาสอนมันป้าตัวลายเลยลูกมัน
อืม
มันคือโบราณเป็นไดสันดอก ปลาซิวเนี่ยเอาอยู่บ่
เอารถน่ะ
ใส่เรื่องขี่มัน ก่อน
ใส่เด็ดหัวมันจังบ่แยง
นะถึก
โอ้ยดำโตนี่โอ้ยจิบจิบ
ปลาซิวไข่ที่มันบ่ครับ
อืมสาวทองนำลงมาล่ะ หนึ่งเขาเราบ่เจ้
เราอะเราได้ยินเสียงผู้หญิง เราอยากมีผู้สาวมาหาผัวเรา
นั่น มันหนึ่งอีกเลย
ต้องเป็นยังไง
<laughs> อียังบานนี่ เจอปีง
ก็เดียวว่าขี่กระเดือนมันเบิ่ง
เออ
เอาคนยูลุก
หัวยื
เอาอยู่ลงน้องอีกบักคันนี้ค่ะโอ้ยตาย
ไปยังอ่ะ
โยนปีงลงน้องอีกแล้ว
ตกใจหมด ได้โยนอ่ะ
โล
บอกกันแล้วสิล่วงว่าอุ้ยขี่กระเดือนมันมายืดโอ้ย บอกเด้อบ่เคยเด้อ
บ่มีแล้ว โอ้ยสิเอาไว้นี่ก็บ่สิดังไพ่ใส่มันนี่
แน่นอนบ่
อืมไปโยนลงน้องน้ำให้มันแผ่อีกแล้ว
แม่ใส่ลูก
มันก็แม่แพ้ลูกแล้วว่ะ
เออบ่บ่เอาไว้ขาย สะทองเอาไว้ขาย
โลหนึ่งหกร้อยพุ่นน่ะ
อืม
เจ้าลงสอนเลย
มาแต่ว่ามัน
เอาอะ
เอามันขึ้นมาให้ได้เลย
เข่ากดแล้วก็บ่จักบาทนี่
เอาอันนั้นเอาเอาปูนขาวมาใส่มันก็มีแหละ
อ๋อพอพอพอไป
บนี้บนี้
อีกบ้านนึง
โอ้กูสิบ่ได้เมื่อได้นี่
มีแต่เขาเหยียด
บ่เอายาวเลยเอายาวเลยยาวไปผูละโค้ง
ยาวบ่ได้เลิกทั้งนั้นเลิก
พี่มาแก
บักแพงสอนกับอันบัก ถัดเลยได้
อืมอืมไปที่ลูก
โอ้ยไปถึงลง โอ้ยไปตาตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ใช่ได้ปะ
กำลัง อืม กระเด็กกำลังสิท่วงว่าอุ้ยขี่กระเดือนพอเลี้ยวเบิ่งหัวยืดหนู
<laughs>
มันบ่ถึงแล้วบัดนี้น่ะมันยันสูตรไฟ ไฟคิ้ว
ถ้าก็มาบนค่ะ
ตกใจเด้ มามา
ตกตกใจใจตก
พูดไปอันน้องนั่น
อืม
น้ำบกขักบกขัง
สอนน้องน่ะได้อยู่แล้วปลาเนี่ย
เห็นอันหยกหยกอยู่ปลา
ครบโลกของน้องน้องน่ะ
ไปเอาน้องน่ะบาทเดียวนี่ที่เดียวถือว่า
แต่มันสิบ่แม่นปลานิ่นนี่เด้
พอกินปลานิล
แน่นอน
อืม
เอาเบียร์ตึกมันนั่นเหรอว่า ตัวบางใหญ่บางใหญ่ตัวขาวๆ
ไปสัตว์ขึ้นไปเอาน้องน่ะนะไป
อืม
ว่าเด็กกระเซินเลย
จับเพิ่นแน่ๆเนาะปิงนะพอได้เอาขึ้นเข้า
เบิ่งผู้สาวข่อยเว้าให้หมู่ข่อยว่าปิงจับหำหดนี่แม่ว่าซั่น
โอ้ยเราถิ่มลงเลยแล้วเราเสียขึ้นมาก
สั่งให้ปิงจับหำหมู่บ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย สู้ตายปิงจับหำสู้แท้ อืมพี่น้อง ตะเวนตกละ วิวงามขนาดเนาะ มืดมืด
ให้ซาแพงเอาขาออกมาบ่
ตัวนี้อยู่ คือบ่มาบอดใหม่วะตัวไหนวะ
มันเพิ่นลงน้ำเลิกมันยุ่ยยุ่ยแล้วมันออกน้ำทันติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันตายตัวเอง
อุ้ย
เอาแล้ว
มันบ่ได้มีตัวเดียวเด้นี่นะ
มันเป็นยังคือตาย ตัวอื่นตัวใหญ่กัดมันบ่จัก
บ่บ่ โดนสอดหรือมั้ง
มันยังบ่ทันเน่า
อืม
โดนสอดโดนสอดบ่บ่บ่มันตายนะบ่
บ่ตามมาในอันนั้นกันเฮ้ยมันก็ตาย
งง
ตามยัง
ปลาโลกปลายามแรกมันอยากจะไปใส่ปลาปลาน้อยยังบ่มี
เอียงกัดมันน่ะท้องนี่
ปลาใหญ่มันนั่นสวมบ่
กระปูกัดท้องบ่
น่ะนะกงกง
ตอนนั้นก็เห็นปลาปลาปลา
มันเน่าแล้วซะ
ยังตามยังใส่อยู่
ตามันยังใสอยู่บ่
มันได้มีกลิ่นนะดมมึง
โอ้นี่น้ำบ่ทันเนาะ
บ่เด้อบ่เก็บ
มุย อะไรอะไร เก็บนะ
หยันปิง
เห็นว่าเห็นว่าไปเก็บกับป้ามันสิจับปรับโลด
โอ้ยมันอันเยืองยืดเยอะ
มันคือน้ำแต่
มีตัวเดียวแหละพระไตรสอนมาเลย โลไปปล่อยให้ออกแม่เพลูกซะ
ถ้ามีกล้วยลงมันก็มีเก่า
โอ้เศร้าได้เฮ้ยบัดนี้ บ่ไปมันหนาวปานนี้เลย
น้องน่ะบ่ได้เลิกดอก น้ำเพียงหัวเข่าอยู่บ่
เถื่อมันขอนเถื่อมันอัน
น้องสองพี่น้องน้องที่สองอันนี้
ถ้าแซ่เขาคาอยู่แซ่
อืม
บ่เออไปแซ่แล้วเขาจะมา
น้องนี่ถือว่าทีเดียวเลยนะรุ่นรุ่นเป็นรุ่นพึ่งออกพึ่งออกพึ่งออก
มือทำได้เฮียนเบิดแบบนี้
อ่ามึงเนาะ
บัดกุฏิ มึงกับลูบไปแน่ตีนมึงฮะ
อุ้ยนานว่าเลยนะ
โอ้โห
เบียดกระเต้นลง
ว่าเลยนะว่าเลยนะ
แน่นอนแน่นอน
อืม
แจ็คมันชีวีแจ็คเตอร์ได้เด้
ว่าเลยนะผู้
เกิดดังแดงดังแดงอยู่หันแล้ว
ร้อยปลาอยู่ปลาซิว
ลุ่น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 โอ้ยออกปองขาดน้ำพี่น้อง
อุ้ย
ขึ้นเลยเอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ปลาซิว
น้อยใหญ่เอาเบิดน้องนี่
อืม
อ่าเก็บมาเลยเก็บมาเลยแม่น้องลิง
อืม อืม
เอาลงมาล่างมาล่างมาล่าง
อืม
นั่งมาล่ะ
อืม อืม
โมเมนต์พักขาอันไหนหนูสาวเสียพักขา
โอ้ย
เอ้าคือจะเอาลงนั่นน่ะ
ละ
ดึงขึ้นแน่ทางอันนั้นมันน่ะให้มันขึ้น
ปลายังดุงเด่งดุงเด่งได้เพื่อน
เออสอน
อืม มาใช่ปลาซิว
มันมีไหว้พระนะไหว้ในใจก็พอแล้วบุ๋ย ถ้ามีให้ข้าสัตว์ถ้าข้าลงวัดมันยังดีอยู่
อุ้ย
ตัวนี้น่ะใหญ่เติบตัวนี้น่ะ
ปลา
อืม อุ้ยป่านี่นะอืม
น้องเจ้าใหญ่ๆนะเฮ้ย
มีทองมีเพาะ
อ๋อนี่แหละนี่
เออน้องน้องคันน่ะใหญ่
เอาเลยบ่
ลงลบเที่ยวเบิดเที่ยว
ก็ใครแต่บ่มีอัน
น้ำมึงเอาน้ำใส่ก่อน เอาใส่ก่อนยัง
ใส่มัน
มาใส่ก่อนนะ
เอาน้ำเตียง
เอาเบิดเลยบ่
เอาลงบนรถ
ปลาซิวเด้
โอ้งามเนาะ
ปลาตัวปลาจีนกะฮอบ่ใหญ่
ยังว่าเอาบนรถยังสีทางไปเถื่อรถ
งามเนาะมันบ่มีขี้เหงื่อ
ปลาจีนฮอบ่ใหญ่เลยน้องเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้นี่นี่เบิ้งเบิ้ง
โอเคมาฮอดสำนีกัปตันกับสิปิดคลิปเด้อ
ไปไว้ลุกลุก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง
ไปไว้ มันจะตาย
สำบายดีสำบายดี
ปวด
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้ลมเว้ย